เมื่อการภาวนา ได้ผ่านขั้นตอนของการละสักกายทิฏฐิ คือการถือกายเป็นตน โดยการทนสู้จนผ่านเวทนาขั้นสูงสุด ส่งผลให้วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัย และศีลัพพตปรามาส การถือวัตรปฏิบัติที่ไม่ใช่ทางแห่งการพ้นทุกข์ ต่างถูกละขาดไปพร้อมกัน ย่อมถือว่าจิตได้หยั่งลงแล้ว ซึ่งกระแสธรรมแห่งโสดาบัน ทำให้ประตูแห่งอบายภูมิทั้งสี่ ได้แก่นรกเปรตอสุรกายดิรัจฉาน ถูกปิดตายอย่างถาวร หากต้องกลับมาเวียนเกิดเวียนตายในโลกมนุษย์อีก ก็จะกลับมาเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติบ้าง สามชาติบ้าง หรือชาติเดียวก็สามารถทำให้ถึงความพ้นทุกข์ได้ แต่หากเข้าถึงความเป็นโสดาบันแล้ว แม้ชาติเดียวก็ไม่ต้องการกลับมาเกิดอีก เราก็ต้องพัฒนาจิตให้เข้าถึงธรรม ของชั้นสกิทาคามีและอนาคามีไปตามลำดับ โดยชั้นสกิทาคามีและอนาคามีนั้น ต้องอาศัยการหมั่นพิจารณากาย เป็นอสุภะอย่างมีสัมปชัญญะอยู่เนืองๆ และต้องตั้งใจลดละความสุขในกามคุณห้า ได้แก่รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสลงอย่างเคร่งครัด ทั้งนี้เพื่อให้สัตตานัง คือสัตว์ผู้ยึดติด ซึ่งเป็นตัวเหตุทำให้เกิดการเวียนว่าย ได้คลายความยึดถือจากกาย จนหลุดพ้นจากกายได้อย่างสมบูรณ์ ก็จักเหลือเพียงจิตดวงเดียว จึงจะได้ชื่อว่าเป็นอนาคามิบุคคลผู้ไม่กลับมาเกิด แต่ความสำคัญอยู่ที่ว่าความสุขในกามคุณห้านี้ มันไม่ใช่เป็นความสุขที่เกิดจากการท่องเที่ยว ดูหนังฟังเพลง ใส่เสื้อผ้าสวยๆ หรือกินอาหารอร่อยเพียงเท่านั้น แต่มันหมายถึงสุขอันเกิดจากกิจกรรมทางเพศเป็นหลัก รวมถึงต้องงดเว้นการทำให้น้ำอสุจิเคลื่อนออกจากฐานในทุกๆรูปแบบ ซึ่งนับว่าเป็นเรื่องยากเอาการอยู่เหมือนกัน เพราะเราเองต่างเกิดมาจากเหตุแห่งกามคุณ